แกงอ่อมเนื้อนะครับ ใส่มะเขือเปราะนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาในการแกงนานหน่อยนะ ซื้อมาตอนเช้านะครับ กินกับขนมจีนก็ได้นะครับ กินกับข้าวหุงได้นะครับ แล้วเราต้องเขาไปเปื่อยนุ่มๆนะครับ ที่น้ำนี่เยอะนี่เพราะว่าเราใส่ขนมจีนนะครับ การรับประทานมะเขือเปราะเป็นประจำจะช่วยต้านมะเร็งบำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิตช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน มะเขือเปราะมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ มะเขือเปราะมีประโยชน์ต่อตับอ่อน เพราะทำให้ตับแข็งแรงและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อควายหรือเนื้อมีธาตุเหล็กในอาหารมากกว่าเนื้อวัวอย่างเห็นได้ชัด โดยมีวิตามินและแร่ธาตุสูงกว่าและมีเบตาแคโรทีนมากกว่าเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงด้วยอาหารธัญพืชเพียงอย่างเดียวถึง 2 เท่า เนื่องจากเนื้อควายมีไขมันน้อยมากและมีโปรตีนมากกว่าเนื้อวัว จึงไม่หดตัวเมื่อนำไปปรุงอาหารและรับประทานและรู้สึกอิ่มท้องมากกว่าเมื่อเทียบกับเนื้อ แกงอ่อม